สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม ทาง channel นะครับ Wanmongkolmahasane นะครับผมวันนี้พามาดู ไม้แหย่แย้นะครับ หรือว่าเรียกว่าว่านเทพบุตรนะครับ อันนี้พามาดูนะครับ ลักษณะต้นลักษณะใบของเขานะครับ
แต่บางคนคงคิดว่านายอ่อนแอฉันเปล่าหนังสือพิมพ์พวกนี้ต้องมีหน้าตาลงนาม
อันนี้ผมปลูกไว้ในกระถาง8 นิ้วนะครับผม
และเป็น
ลักษณะเขาก็จะแบบนี้นะครับ
โกหกไว้ นายคิดว่าใครบางคนใช้ความล้มเหลว
ไม้แหย่แย้นะครับ หรือว่าว่านเทพบุตรนะครับ
ไม่ต้องตกใจหรอก
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะครับ ไว้ในคลิปนะครับผม ตามตำนานความเชื่อนะครับผม ก็เป็นทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ เมตตาค้าขาย ปลูกไว้หน้าร้านหน้าบ้านร้านค้านะครับ ห้างร้านต่างๆ ก็เป็นสิริมงคลนะครับ เชื่อว่า เป็นของดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ นักเล่นว่านกันก็หามาสะสมกันไว้นะครับผม
ทำไมอยากให้ฮัสซันจบคุก ทำไมต้องให้ทุกคนคิดว่านายขี้ขลาด แต่ว่าจะพูดตอนนี้หรือตอนหน้า
โอเคครับผมคลิปนี้ก็
สิ่งที่ทุกคนจะได้ยิน
พามาดูแค่นี้เนาะ ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีครับ